วินาทีแรกตอนแรกหนูเก้ๆกังๆมากค่ะ รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยได้สัมผัสกับการเรียนหมอลำโดยตรง
ตกใจเลยอาจารย์อาจารย์ลำอาจารย์ลำมาคือเฮ็ดได้วะอันนี้
รู้สึกว่า มันดีขึ้นหลายเดะครับ เพราะว่าแต่กี้รู้สึกว่าเจ้าของลำได้ครับ แต่พอมาเรียนอยู่อ่าวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ก็รู้สึกว่าเจ้าของลำเป็นครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์โบรัตนาพรสารศรีค่ะก็เป็นอาจารย์พิเศษค่ะสอนเอกหมอลำอยู่คณะดุริยางคศิลป์ค่ะมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ หมอลำจากคำนิยามที่เฮาเคยศึกษามาเคยฟังจากครูบาอาจารย์ มันหมายถึงผู้ชำนาญ ผู้มีความชำนาญในการร้องในการลำนะคะ ในความหมายของอาจารย์คือการถ่ายทอดองค์ความรู้หรือความรู้สึกอะไรต่างๆของความเป็นมนุษย์อะค่ะให้คนเบิงของเฮาเข้าใจแล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน ฟังเด้อเกี่ยวไทยเดียวเกี่ยวไหมนะพร้อมกันสามสี่ ฟังเด้อเกี่ยวไทยเดียวเกี่ยวไหมเพราะว่าไทยแล้วน้องบ่หมายรวมห่วมไผ เกี่ยวไกลไกล ในรายวิชาเรียนหลักๆของหลักสูตรพร้อมนะคะก็สิเป็นใน ส่วนหมอลำกลอน ซึ่งหมอลำมันก็สิมีหลายอย่างเนาะค่ะหมอลำกลอนหมอลำหมู่หมอลำอหย่างต่างๆหลายแห่งแต่ว่าหลักๆของวิไลเฮาก็สิสอนหมอลำกลอน ซึ่งนิสิตก็สิได้เรียน หมอลำทั้งสั้นลำทั้งยาวแล้วก็ลำเตย skill ที่หนึ่งของปีหนึ่งก็สิเป็นลำกลอนไหมค่ะสาธุเด้อค่ะขอย่อมือน้อมถนอมก่อนว่อนกาวมาเด้อคุณเอ๋ยอันนี้คือลำทางสั้นหรือลำกลอนแต่ว่าในในกร ลำพวกเนี้ยค่ะมันก็จะมีการโอ โอก็จะเป็นซ้อนตั้งแต่โอขึ้นไปเลยค่ะให้ทุกนิสิตทุกคนนี่ร้องพร้อมกันหมายถึงว่าออกเสียงพร้อมกันเช่นโอไปก่อนแล้วก็ละนอ
โอละนอ แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อพุทธรัตนไตยังธรรมรัตนไตยังสังฆรัตนไตยัง สาธุเด้อภากุกุสันโธโกนาคามโนกัสโปโคตโม คุณพระศรีอริยเมตไตรโยล้วนแต่นอพุทโธคุณแก้วสามประการ ตอนแรกความรู้สึกแรกๆเลยครับแบบว่าเฮ็ดบ่ได้แน่นอนแล้วก็ค่อนข้างท้อนะครับตอนนั้นคาบแรกที่เขามาเรียนเลยนะครับเห็นอาจารย์เล่าให้เบิ่งนี่รู้สึกว่า ตายแน่นอน <laughs> เพราะว่าพื้นฐานในการล่ำล่ำก่อนล่ำอย่างของผมเนี่ย เริ่มมาจากศูนย์เลยก็ได้ครับ
มันก็เขาเอิ้นว่าพื้นฐานของนิสิตแต่ละคนก็จะบ่คือกันบางคนก็โอมาได้แล้วเพราะเขาเรียนมาจากข้างนอกก็มีบางคนที่โอบ่ทันได้เขาก็ต้องมาเริ่มนำกันแล้วก็ต่อยอดไปพร้อมๆกัน
สำหรับผมนะครับตอนที่ผมเข้ามาเรียนปีหนึ่งแรกๆอาจารย์เพิ่นก็ได้สอนว่าสำหรับคนที่แบบเริ่มจากนับหนึ่งใหม่สินะครับเพิ่นบอกว่าอยากให้เฮาฟังหลายๆก่อนนะครับ เพราะว่าการเพิ่นว่าการฟัง ฟังแบบบ่อยๆนะครับจะเฮ็ดให้เฮาแบบนำเอาเทคนิคของเขามาปรับใส่จังซี่นะครับ อันนี้คือเป็นขั้นแรกที่เพิ่นให้ไปเรียนรู้เลยครับในแบบลูกเอื้อนที่เฮาบ่เคยเฮ็ดครับแต่กี้ก็บ่ได้มีคนสอนเฮาแบบขนาดนั้นครับก็แบบว่าอาศัยว่าฟังตาม YouTube จังซี่นะครับแล้วก็มาแกะลองเอาจังซี่ครับพอได้เข้ามาเรียนสิอาจารย์เพิ่นก็จะได้บอกเทคนิคเฮาในในด้านอ่าลูกลูกเอื้อนลูกคอเทคนิคในการแบ่งวรรคแต่ละวรรคจังซี่นะครับแล้วก็การใช้เสียงรู้สึกว่า มันดีขึ้นหลายเดะครับเพราะว่าแต่กี้รู้สึกว่าเจ้าของลำได้ครับแต่พอมาเรียนอยู่อ่าวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ก็รู้สึกว่าเจ้าของลำเป็นครับ
อยู่สารคามเนี่ยมันมันเป็นเสมือนบ้านพี่เมืองน้องอะครับพี่ซอยน้องน้องซอยพี่นอกจากสิมาเรียนนำอาจารย์แล้วให้เฮาเนี่ยฝึกฝึกฝนด้วยตัวเองนำหนึ่งแล้วก็ให้มีรุ่นพี่ได้ไปฝึกนำเพิ่นนำแล้วก็มาเรียนนำอาจารย์นำมันก็พัฒนาเจ้าของจนลำได้เท่าซุมื้อนี้ครับ